สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะ ช่วงนี้สภาพอากาศเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เด็กๆสังเกตได้จากอะไร เด็กๆทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบ เราไปดูกันเลยค่ะ 1. มีลมที่พัดมาสัมผัสผิวเรานะคะ เริ่มเย็นขึ้น 2 นะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ เราจะสังเกตนะคะ เห็นหมอกขาวๆค่ะเด็กๆคะ 3นะคะ จะมีน้ำค้างนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ และตอนเช้าค่ะ ต่อไป 4 ค่ะ ถ้าอุณหภูมิลดมากๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดหิมะตกค่ะเด็กๆคะ ค่ะเด็กๆคะเมื่อฤดูหนาวเข้ามาแล้วนะคะ เราจะแต่งกายยังไงในฤดูหนาวนะคะ หรือรักษาสุขภาพอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ
การปฏิบัติตนในฤดูหนาว 1. ออกกำลังกายทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ 2. นอนห่มผ้าและสวมเสื้อผ้าหนาๆ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 3. ใช้ครีมทาผิวเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวแตกกร้าน 4. สวมเสื้อกันหนาว กางเกงขายาว หมวก ผ้าพันคอ ถุงมือ ถุงเท้า 5. ดื่มน้ำอุ่นหรือนมอุ่น 6. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 7. อาบน้ำอุ่น เพราะช่วงนี้อากาศเย็น น้ำจะเย็นมาก อาจทำให้เด็กๆป่วยได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะ เมื่อเด็กๆทราบแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ร่างกายของเด็กๆจะได้แข็งแรงค่ะ ค่ะ ไว้พบกับครูด้าใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ครูด้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ